คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ สวัสดีวิถีกินเรนทุกท่านนะคะ มาค่ะวันนี้เนี่ย นกแต่แต่ออนไลน์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ bet 10 บาทกับทุน 150 นะคะ มาค่ะ 10 บาทก็ขึ้น10 บาทได้อะนะ เออ จะเอา10หรือจะเอา6 บาท ให้เลือก 6 บาทดีกว่านะคะ ไปค่ะ ว้ายวันนี้มารับบททุนน้อยนะคะ มาทุนน้อยไปเลยจ้า โอ้โห ไปเลยจ้า โอ้โห ไปค่ะ โอ้โห โอ้โหยะ นี่แน่ ปะละอุ้ย กินเต็มบักคัก โอ้โห 46 บาทค่ะ ไปเลยจ้า เอาจังใดดีละเนาะ ไปเลย โอ้โห โอ้โห ขี้อุ้มบอกเขาอีหยังจักอย่างเลยพี่น้องค่ะ มาเลย โอ้ตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว ไปค่ะ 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 ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้โห เออ เอค่ะ เจไปต่อค่ะ ไปเลย เจค่ะ โอ้โห คิวค่ะ 10ค่ะ ไม่เข้านะคะ 28 บาทสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ให้แม่หน่อยลูกปติ เข้าไหมเอ้า เบิดแล้ว เหลือแต่ฮามอยกับรอยยิ้มนะคะ จบข่าวค่ะบ่ได้ค่ะ เลิศเลิศนะคะ ไปจ้า เจอกันใหม่นะคะ ก็คืองบน้อยคือไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเนี่ยยังไปกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อนะคะสำหรับวันนี้ยายสมซาบาปัสสวัสดีจ้า